เมื่อรถทัวร์มาจอดหน้า IG บีเจอวิจารณ์หนักชาวเน็ตซัดเละหลังโพสต์นี้ออกไปเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนางแบบสาวสุดแซ่บในตอนนี้ก็ว่าได้สำหรับบีน้ำทิพย์ซึ่งตอนนี้หัวใจเธอยังโสดสนิทและไร้เงาคนมาดูแลหากใครติดต่อสาวบีในอินสตาแกรมมักจะเห็นว่าบีมักจะอวดหุ่นแซ่บเซ็กซี่ให้ดูบ่อยๆทั้งชุดวันพีซและทูพีซ เมื่อล่าสุดนะครับเธอได้โพสต์ใน ไอ จี Story สุดพีคนะขนาดกำลังนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วก็ดิกนิ้วเท้าสุดชิลโดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะครับโพสต์ภาพดังกล่าวของสาวบีพร้อมบอกว่ากูอยากเผือกเลยเข้าไปส่องแม่บีโอเคนอนก็ได้สบายใจละฝันดีทุกคนแต่ปรากฏว่าชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์กันสนั่นไม่วายถล่มสาวบีกันอย่างรุนแรงมากต้องการสื่ออะไรขณะที่บางคนก็คอมเมนต์เตือนว่าถ้ามองแบบเป็นกลางในช่วงเวลาที่มีดราม่าหนักกระแสยังแรงอยู่ขนาดนี้ไม่ควรโพสต์อะไรเลยจะเป็นการดีที่สุดขณะที่บางคนก็คอมเมนต์ติดตลกไปว่าไม่กล้าเม้นเลยเขาบอกราศีเมจะเสียเงินก้อนใหญ่เป็นต้น และนี่คือเหล่าความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ารถทัวร์ไปจอดที่หน้า ไอ จี ของเธอกี่คันนะไม่รู้ว่าสาวบีจะตั้งรับทันหรือเปล่านะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม